إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار พี่น้อง ผู้ ร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกท่าน ผมขอสั่งเสียตนเองและก็พี่น้อง ให้เราเป็นคนที่มีความยำเกรง สำรวมตนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราเป็นคนที่ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และห่างไกล ออกห่างจากคำสั่งห้ามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ เป็นหนึ่งในเนียมัตที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้คนคนหนึ่ง คือการที่เขานั้นได้ปฏิบัติการงานที่ทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัย ใครก็ตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เขามีเวลาให้ชีวิตของเขานั้นสารวนอยู่กับการงานที่ทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอพระทัยนั้น ถือว่าเป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต และเป็นของขวัญที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับคนคนนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ และ พี่น้องคิดว่ามันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนและมันจะยิ่งสูงส่งแค่ไหนหากว่าการที่คนคนหนึ่งทำการงานหนึ่ง เขามิใช่ได้เฉพาะความพอพระทัยจากอัลลอฮ์ แต่เขายังได้การศอลาวาตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้รับการ ศอลาวาตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะไรคือการศอลาวาตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เชคบินบาซเราะฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่าศอลาตุลลอฮิอะลัลอับดิซะนาอุลลอฮิอะลัยฮิอินดัลมะลาอิกะฮ์วะเราะห์มะติฮิอียาฮุบิเราะห์มะติฮิบิตอฟีกิฮิฟิดดุนยาเอาอิดคอลุฮุอันญันนะตะฟิลอาคิเราะห์ การศอลาวาตของอัลลอฮ์ต่อบ่าวของพระองค์ คือการที่อัลลอฮ์ชมบ่าวของพระองค์ ให้มาลาอิกะฮ์ฟัง และเป็นการเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อตัวเขา ด้วยกับการที่พระองค์ทำให้เขานั้นได้รับการชี้นำได้รับความสำเร็จในดุนยา หรือทำให้เขานั้นได้ข่าวสวรรค์ในอาคิเราะห์นี่คือความหมายโดยสรุปและประโยชน์ของคำว่าการศอลาวาตจากอัลลอฮ์ ฉะนั้น เมื่อเรารู้ถึงความสำคัญรู้ถึงคุณค่าของการที่อัลลอฮ์ศอลาวาตให้แก่คนคนหนึ่งเราจึงตั้งคำถามว่ามีการงานใดบ้างที่บ่าวคนหนึ่งทำแล้วเขาจะได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหมือนกับที่เรานั้นกล่าวศอลาวาตให้แก่นบี พี่น้องครับ ผมจะนำเสนอให้กับพี่น้องได้รับทราบถึงการงานที่ทำให้คนคนหนึ่งได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อให้เรานั้นได้เพิ่มพูนคุณงามความดีในตัวเราและให้เราได้ให้ความสำคัญและเก็บเกี่ยวผลบุญจากการงานที่ยิ่งใหญ่อันนี้ การงานแรกที่ทำให้คนคนหนึ่งนั้นได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือ เมื่อเขาประสบกับเคราะห์ร้ายประสบกับภัยพิบัติไม่ว่าจะใหญ่เล็กเขามักจะกล่าวว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ไม่ว่าสิ่งที่เขาประสบนั้นเป็นเคราะห์กรรมเป็นภัยพิบัติเป็นเรื่องไม่ดีเป็นความทุกข์ของตัวเอง หรือเป็นความทุกข์ที่เกิดกับคนรอบข้างหรือเป็นความทุกข์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานและและ ประสบกันทั่วหน้า ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์เล็กหรือความทุกข์ใหญ่ สิ่งแรกที่เขาประสบเขาจะกล่าวออกมาอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเป็นคำที่คนคนหนึ่งสามารถกล่าวได้ทุกครั้งเมื่อเขาพบกับความไม่บายใจโดยเราจึงได้รับรายงานจากชาวสลัฟบางท่าน เดินเดินดุดนิกยคาดแกก็กล่าวว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเพราะคำคำนี้มีคุณค่า คำคำนี้มีคุณค่าอย่างมหาศาลสามารถกล่าวได้ทุกขณะที่ประสบความไม่บายใจ เวลาไม่บายใจเรื่องหนึ่งเรื่องใดอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนอัลลอฮ์ได้กล่าวในอัลกุรอาน อัลลซีนะอิซาอัศาบัตฮุมมุซีบะฮ์กาลูอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน บรรดาผู้ที่ประสบกับภัยพิบัติ และพวกเขากล่าวว่าแท้จริงเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และยังพระองค์ เราจะต้องกลับไป อุลาอิกะอะลัยฮิมศอลาวาตุมมิรร็อบบิฮิมคนที่เป็นเช่นนี้ที่กล่าวเช่นนี้เขาจะได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮ์ เราเข้าใจเลยว่าอะไรคือศอลาวาตอัลลอฮ์ชม อัลลอฮ์เมตตา และอัลลอฮ์ทรงชี้นำแก่ชายคนนี้ นึงได้รับศอลาวาต บางนักวิชาการนักตัฟซีรได้กล่าวว่าศอลาวาตนี่ก็คือความปลอดภัยจากการอาซาบ ความปลอดภัยจากการลงโทษลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อประสบกับเรื่องร้ายอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนประโยชน์อย่างมหาศาลสิ่งแรกได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮ์ วะเราะห์มะห์สิ่งที่สองได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ วะอุลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูนและก็สิ่งที่สาม อัลลอฮ์บอกว่าคนเหล่านั้นคือคนที่ได้รับทางนำไม่หลงไม่หลงในขณะที่เขาถูกไม่หลงในขณะที่เขาพบกับเรื่องไม่ดีในชีวิตเมื่ออินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนคนนั้นไม่หลงแต่ว่าหากว่าใครที่ออกจากแนวทางนี้ มีหลายคนที่หลง ผิด ในขณะที่เขาถูกทดสอบโดยเหตุนี้ อิบนุกะซีรบอกว่า ตัซัลลูบิกอลิฮิมฮาซาอัมมาอัศาบะฮุมเขานั้นจะปลอบใจตนเอง จะปลอบใจตนเองเมื่อถูกทดสอบด้วยกับคำกล่าวนี้แหละอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน เพราะเขารู้ว่าตัวเขานั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะประสงค์สิ่งใดกับเขา เขาก็ไม่สามารถที่จะต้านทานได้การที่คนคนหนึ่งพบกับเรื่องที่ถูกทดสอบมันเป็นการตอบย้ำว่าเรานั้นอยู่ภายใต้ ความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราไม่ได้มีอำนาจบงการบังคับตนเองในทุกๆเรื่องเนื้อตนเองอย่างแท้จริงหากว่าคนคนหนึ่งมีอำนาจที่จะบังคับให้ตนเองไปในทิศทางไหน คนแต่ละคนนั้นคงไม่ประสบกับเรื่องที่ไม่ชอบ แต่ว่าการกล่าวว่าอินนาลิลลาฮิเป็นการทำให้เราคนหนึ่งนี่ยอมรับว่าเรานี่ไม่สามารถที่จะหลีกหนีพ้นจาก พระประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ว่าอินนาอิลัยฮิรอญิอูน และเราจะต้องรับไปหาอัลลอฮ์เป็นการตอกย้ำตนเองว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทำให้การงานของคนคนหนึ่งคนใดนี่สูญเปล่าแม้เพียงธุลีเดียว เมื่อท่านพบกับความยากลำบาก และท่านอดทนท่านกล่าวว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนสิ่งนั้นจะไม่สูญเปล่าเมื่อพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันที่จะต้องรับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครที่กล่าวคำพูดนี้อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเขาจะได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การงานที่สอง ที่จะทำให้คนคนหนึ่งได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือการที่คนคนหนึ่งรับประทานอาหารซะฮูร อาหารซะฮูรนี่ก็คืออาหารที่คนคนหนึ่งกินก่อนรุ่งสาง เพื่อที่จะถือศีลอดไม่ว่าในเดือนบวช หรือว่านอกเดือนบวชใครที่ยกขึ้นกินข้าวบวชในภาษาบ้านเรา คนคนนั้นจะได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุ ยุศ็อลลูนะอะลัลมุตะซะฮิรีนอัลลอฮ์ และมะลาอิกะฮ์ได้ศอลาวาตให้แก่คนที่กินอาหารซะฮูร การศอลาวาตจากอัลลอฮ์คือการชมเชย ความเมตตาจากอัลลอฮ์และการศอลาวาตจากมะลาอิกะฮ์คือการที่มะลาอิกะฮ์ขอต่ออัลลอฮ์ว่าโปรดอภัยให้แก่คนคนนั้นฉะนั้นในหะดีษบทนี้ทำให้เราทราบว่าการที่คนคนหนึ่งกินอาหารซะฮูรนั้นมีผลบุญอย่างมหาศาลหนึ่งการกินอาหารซะฮูรเป็นตัวช่วยให้การบวชของเขาในสมบูรณ์ขึ้น สองการกินอาหารซะฮูรทำให้เขาได้รับความ นะการศอลาวาตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับความรักจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและได้รับการขออภัยโทษจากมลาอิกะฮ์การกินซอลการกินอาหารซะฮูรจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับมุมินผู้ที่หวังการศอลาวาตจากพระผู้อภิบาลของเขาฉะนั้นพี่น้อง อย่าให้ตัวเรานั้นปลอดจากการถือศีลอดเลยในหนึ่งเดือนไม่บวชสักครั้งนี่ไม่สมควรไม่สมควรอย่างยิ่งต่ำสุดที่คนคนหนึ่งสมควรที่จะบวชซุนนะห์ในหนึ่งเดือนก็คือสามวันสักสามครั้ง สักสามครั้งในหนึ่งเดือน ต่อมา การงานที่จะทำให้คนคนหนึ่งนั้นได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือการที่คนคนหนึ่งละหมาดและยืนเบื้องขวาของแถว ละหมาดทางขวาของแถวท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลัลลซีนะยุศ็อลลูนะอะลา มายามินิสซุฟูฟ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาลาอิกะฮ์ของพระองค์จะศอลาวาตให้แก่คนที่ละหมาดอยู่ข้างขวาของแถว หมายถึงละหมาดอยู่ข้างขวาของแถว ทุกๆแถว ทุกๆแถว ด้านขวาของแถวนั้นเป็นด้านที่ประเสริฐกว่าอื่นๆฉะนั้นใครที่ยืนละหมาดด้านขวาของแถวจะได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับการศอลาวาตจากมาลาอิกะฮ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีรายงานจากท่านบะรอ ซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านบะรอรฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่ากุนนะอิซาศ็อลลัยนะคัลฟันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะฮบับนะอันนะกูนะอันยะมีนิฮิพวกเรานี่บรรดาซอฮาบะห์นี่เมื่อเรามายังตามหลังนบีอยู่ข้างหลังนบีเรานี่รักที่จะยืน ทางทิศขวาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษนี้บ่งบอกว่าทิศทาง ด้านขวาของแถวนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐกว่าด้านซ้ายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การจัดแถวนั้นมิได้จัดเริ่มจากด้านขวา การจัดแถวการเริ่มแถวมายังนั้นให้เริ่มจาก ตรงอิหม่าม ตรงอิหม่าม เชค อิบนุบาซรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่าอัศศอฟยับดะอุมินวะซัตมิมมายะลิลอิหม่ามแถวนั้นจะต้องเริ่มจากตรงกลางตรงอิหม่าม วะญะมีนกุลลุศอฟฟินอัฟฎอรุมินยะซาริฮีและทิศทางขวาของแถวนั้นดีกว่าทิศทางซ้ายของแถววันวาจิบอัลลายับดะอุ อัลลายับดะฟิศศอฟฮัตตายักมุลัลลซีกับละฮู แต่ว่าวาจิบวาจิบห้ามเริ่มแถวไหมจนกว่าแถวแรกจะเต็ม ไม่ใช่ว่าคนว่าถ้าแถวขวาดีว่านี่ผมนี่ยืนขวาทั้งหมดเลยตกลงด้านซ้ายนี่วาง ฮารอมครับ การจะเริ่มแถวที่สองได้แถวแรกจะต้อง จะต้องเต็ม จะต้องเต็ม และท่านเชคได้บอกว่า วะลาบะซะอัยยะกูนันนาสฟียะมีนิศฟอักซัดวะลาฮาจะอิลตะอดีลและการที่คนยืนแถวด้านขวามากกว่าด้านซ้าย ไม่ถือว่ามีความผิดใดๆและไม่จำเป็นต้องปรับให้เท่ากัน บ่งบอกว่าด้านขวาของแถวนั้นเป็นที่เป็นทิศทางที่ประเสริฐว่าใครที่ให้ความสำคัญกับการยืนการอยู่ทางขวาของแถวนั้นเขาจะได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮ์และการศอลาวาตจากมาลาอิกะฮ์ของอัลลอฮ์ ต่อมา อีกประการหนึ่งประการที่เสที่จะทำให้คนคนหนึ่งนั้นได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลัศศอฟฟิลอวัลมาลาอิกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมาลาอิกะฮ์ของพระองค์นั้น ให้ศอลาวาตกล่าวศอลาวาตแก่คนที่ละหมาดแถวแรก แถวแรก แถวแรกเป็นแถวที่พิเศษที่สุดในการที่คนคนหนึ่งยืนละหมาดใครก็ตามที่ให้ความสำคัญและยืนแถวแรกคือคนที่ได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮ์ได้รับการชมเชยจากอัลลอฮ์ได้รับการ ความเมตตาจากอัลลอฮ์ได้รับการคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับการเชิดชูจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ่งบอกว่ามุสลิมนั้นจะต้องให้ความสำคัญกับแถวแรก ให้ความสำคัญกับแถวแรกและจุดเปลี่ยนในชีวิตพี่น้องครับหากว่าคนคนนึงปรารถนาที่จะมีจุดเปลี่ยนในชีวิตและพัฒนาตนเองให้ใกล้ชิดกับอาคิเราะห์มากขึ้นจงเริ่มต้นด้วยกับการให้ความสำคัญกับการละหมาดแถวแรกปรับปรุงตนเองให้คนที่อยู่แถวแรกเสมอเราจึงพบว่าบรรดาสลับบางท่านนี่บอกว่าฉันนี่ไม่เคยเห็นต้นคอของใครในมายังเป็นเวลาสี่สิบปีนอกจากต้นคออิหม่ามหมายความว่าเขาไม่เคยยินแถวซองเลย ไม่เคยยินแถวซองเลยฉะนั้นพี่น้องครับสิ่งแรกที่ทำให้คนคนหนึ่งในกายชิดกับอัลลอฮ์และทำให้คนคนหนึ่งเป็นคนที่นำหน้าคนนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือการให้ความสำคัญกับการละหมาดละหมาดแถวแรกท่านใน รายงานหนึ่งจากท่านอัลอิรบาดอิบนุซาริยะห์ท่านบอกว่า كان يستغفر للصف المتقدم مقدم ثلاثا وللثاني مرة นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขออภัยโทษ ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ให้กับแถวแรกนี่สามครั้ง และนบีขออภัยโทษให้กับแถวสองนี่หนึ่งครั้งนี่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของการของการละหมาดแถวแรกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงขอต่ออัลลอฮ์ให้พระองค์อภัยให้คนที่อยู่แถวแรกนี่สามครั้ง และนี่คือคำขออภัยโทษจากนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นพี่น้องครับ คนที่รู้สึกว่าตนเองนี่จมปักไปกับความผิดบาปถอนตัวไม่ขึ้นเลิกไม่ได้ให้ไม่ขาดมาอยู่แถวแรกและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเยียวยาให้เราเนี่ยเป็นคนที่พัฒนาขึ้นทำให้เราในใกล้ชิดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัศฟัฟอัลมุกัดดัมอะลามิสลิซัฟฟิลมะลาอิกะฮ์แถวแรก แถวแรกนี่เป็นแถวที่เหมือนแถวของมะลาอิกะฮ์ แถวแรกเป็นแถวที่เหมือนแถวของมะลาอิกะฮ์วะลาตะอลามูนฟะฎีละตะฮุละบตะดัตุมูฮูหากว่าพวกท่าน รู้ถึงคุณค่าของแถวแรกพวกท่านจะแย่งชิงกันเพื่อให้ได้อยู่แถวแรก พวกท่านจะแย่งชิงกันเพื่อให้ได้อยู่แถวแรกฉะนั้น ทุ่มเทให้เราเป็นคนหนึ่งที่ได้ละหมาดแถวแรกอยู่เสมอเราจะได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุมาตัสมะอูน วะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิญะมีอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาฮิอะลาอิห์ซานิฮิวัชชุกรุละฮูอะลาอิฎมินิอะมิฮิวัมตินานิฮิวะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์ตะอซีมันลิชะนิฮิ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ วะคอลีลุฮูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานอิลายอมิดดีนวะซัลลัมตัสลีมันกะซีรอ พี่น้องครับ ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงเป็นคนที่ยำเกรงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมาที่จะทำให้คนคนหนึ่งได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลัลลซีนยะซิลูนัสศัฟฟา อัลลอฮ์และมะลาอิกะฮ์ศอลาวาตให้แก่คนที่เชื่อมต่อแถว คนที่เชื่อมต่อแถวคือคนที่เขาเห็นว่าแถวหนึ่งมีช่องว่าง เขาก็ขึ้นไปเติมเต็มเขาเห็นว่าแถวนี้ยังไม่เต็มเขาแคบขึ้นไปเติมให้เต็มไม่ชัดไม่ช้า คนประเภทนี้เป็นคนที่จะได้รับการ ศอลาวาตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในอีกหะดีษบทนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันวะศอละซัฟฟันวะศอละฮุลลอฮ์ใครที่เชื่อมต่อแถว ใครที่เชื่อมต่อแถวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเชื่อมต่อเขาเชื่อมต่อเขาด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ามันกอตอะซัฟฟันและใครที่ตัดแถวหมายถึงทำให้แถวนี้มีช่องว่างไม่ขยับ มายังมายังมีคนออกเขาไม่ขยับขึ้นไปเติมเต็มช่องใครที่ทำให้แถวขาดตัดแถวอัลลอฮ์ก็จะตัดเขาตัดออกจากความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีจึงบอกว่ามันซัดดะฟุรญะตันรอฟะอะฮุลลอฮุบิฮาดะรญะตันใครที่อุดช่องว่าง เห็นช่องว่างระหว่างคนสองคนในแถวไม่ยังและก็นำตนเองนี่ไปอุดช่องว่างนั้น อัลลอฮ์จะยกสถานะของเขาด้วยกับพฤติกรรมนั้นนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการเชื่อมแถวการทำให้แถวติดไม่ให้แถวมีช่องว่างฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายจงระวังการละหมาดแถวที่มีช่องว่าง การละหมาดแถวที่มีช่องว่างเพราะนั้นเป็น พฤติกรรมที่ทำให้คนคนหนึ่งถูกตัดขาดจากความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมาที่จะทำให้คนคนหนึ่งนั้นได้รับความพอพระทัยได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านตัลฮะห์ท่านตัลฮะห์บอกว่า วันหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ออกมาและก็เราเห็นใบหน้าของนบีนี่เป็นใบหน้าที่มีความสุข เราจึงถามนบีว่านบี นะ แท้จริงใบหน้าของท่านนี่เป็นใบหน้าของคนที่มีความสุขท่านนบีจึงกล่าวว่า อินนะฮูอาตานิมะลัก มีมะลักท่านหนึ่งก็คือจิบรีลมาหาฉันฟะกาลยามุฮัมมัด และจิบรีลนั้นได้กล่าวกับฉันว่าโอ้มุฮัมมัดอินนะร็อบบะกะอัซซะวะญัลแท้จริงพระผู้อภิบาลของท่านยะกูลได้ตรัสเอาไว้ว่าอามายุรดีกะอันนะฮูลายุศ็อลลิอะลัยกะอะฮัดุนอิลลาศ็อลลัยตุอะลัยฮิอัชรัน ท่านพอใจหรือไม่โอ้มุฮัมมัด การที่ไม่มีคนหนึ่งคนใด กล่าวศอลาวาตแก่เจ้ามุฮัมมัดเว้นแต่ข้าอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์นี้จะศอลาวาตให้แก่คนคนนั้นสิบครั้ง วะลายุซัลลิมุอะลัยกะอะฮัดุนอิลลาซัลลัมตุอะลัยฮิอัชรัน และไม่มีใครที่กล่าวสลาม ให้แก่นบี เว้นแต่อัลลอฮ์ จะกล่าวสลามให้แก่เขาสิบครั้ง ฉะนั้นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮ์คือการที่เขาศอลาวาตนบีอย่างมากมาย การที่เขาคนหนึ่งศอลาวาตให้แก่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยเฉพาะในวันศุกร์ ท่านนบีบอกว่าอักซิรุศศอลาตะอะลัยยะยอมันจุมอะวะไลลันวะไลละตันจุมอะจงศอลาวาตฉันให้มากในวันศุกร์และค่ำวันศุกร์ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายนั่นคือหนึ่งใน สิ่งที่ทำให้เรานั้นได้รับการศอลาวาตจากอัลลอฮ์เมื่อเรารู้ถึงคุณค่าของการศอลาวาตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะรู้ว่ามันดีกว่าการที่เราขอดุอาให้ตนเองด้วยซ้ำไป คุณอีขออะไร คุณต้องการได้อะไรจากอัลลอฮ์แต่ว่าการที่เรานั้นศอลาวาตหรือเราทำ กิจกรรมที่พูดไปก่อนหน้านี้อัลลอฮ์จะศอลาวาตเราดีกว่าการที่เราขอดุอาให้ตนเองด้วยซ้ำไปใครก็ตามที่ต้องการคำชมเชยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการการเชิดชูจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจง ประพฤติ อิบาดะห์เหล่านี้เพราะจะทำให้ท่านได้พบกับรางวัลอย่างมหาศาลณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลลอฮะมาลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะมินค็อยริมาซะอะละกะมินมินฮุอับดุกะ วะนบียุกะมุฮัมมัดุนศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ونعوذ بك مما من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم اغفر لنا ولإخواننا المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم صيبا نافعا اللهم صيبا نافعا اللهم صيبا نافعا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.